รูปแบบแรกก็คือเป็น backsight แบบใส่ค่า azimuth นะคะที่ เอฟ สอง นะคะ ส่วนรูปแบบที่สองนะคะก็คือเป็น backsight แบบใส่ค่า เอ็น อี แซด ค่ะ จากนั้นนะคะกดโอเคที่ เอฟ สี่ ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะมาสาธิตวิธีการเข้าใช้งานโปรแกรม Coordinate ค่ะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Sokkia รุ่น ไอ เอ็ม ห้าสิบสอง ค่ะ โปรแกรม Coordinate นะคะ ก็คือโปรแกรมเช็คค่าพิกัด หรือเป็นการหาค่าพิกัดใหม่ๆนั่นเองนะคะ และสำหรับวิธีการเข้าใช้งานโปรแกรมนี้นะคะ จะมีกี่วิธีมีกี่ขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปได้เลยค่ะค่ะสำหรับการเข้าโปรแกรม Coordinate นะคะ เมื่อเราอยู่ที่หน้าเพจที่หนึ่งแล้วนะคะ ให้กดเข้าที่คำสั่ง call ตรง เอฟ สี่ ค่ะ จากนั้นนะคะให้กดเข้าที่ โอ ซี ซี นะคะ เพื่อไปใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องและก็จุด backsight นะคะ กด Enter เข้ามาเลยค่ะ เมื่อมายังหน้านี้นะคะ เขาจะให้เรานะคะใส่เป็นค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะใส่ค่า N อยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดห้าเก้าศูนย์ นะคะ ค่า E นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดสาม ค่ะ ค่า Z เราจะใส่เป็นศูนย์นะคะ พี ที ตรงนี้นะคะ เขาจะให้เรานะคะใส่ชื่อจุดตั้งกล้องนะคะ ถ้าเราต้องการตั้งชื่อใหม่นะคะ ก็กดลบนะคะที่ บี เอส นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เป็นจุด A นะคะ จากนั้นนะคะกดลูกศรเลื่อนลงมาค่ะ เอช ไอ ตรงนี้นะคะ เขาจะให้เรานะคะใส่เป็นค่าความสูงของตัวกล้องค่ะ ซึ่งวัดจากแกนกล้องจนถึงหัวหมุดนะคะ เราจะใส่อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นะคะ จากนั้นนะคะกด Enter ค่ะ ซี ดี ตรงนี้นะคะ เขาจะให้เรานะคะใส่เป็นโค้ดนะคะ อันนี้นะคะเราไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะคะ กด Enter ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปใส่ค่าพิกัดจุด backsight กันนะคะ ค่า backsight นะคะ จะมีอยู่สองรูปแบบนะคะ รูปแบบแรกก็คือเป็น backsight แบบใส่ค่า azimuth นะคะ ที่ เอฟ สอง นะคะ ส่วนรูปแบบที่สองนะคะ ก็คือเป็น backsight แบบใส่ค่า เอ็น อี แซด ค่ะ เดี๋ยวเราจะเลือกใส่แบบ เอ็น อี แซด กันนะคะ กดที่ เอฟ สาม ค่ะ ค่าพิกัด N นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสองจุดสี่เก้าศูนย์ นะคะ ค่าพิกัด E นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดสอง ค่ะ จากนั้นนะคะกดโอเคที่ เอฟ สี่ ค่ะ เมื่อมายังหน้านี้นะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุด backsight นะคะ จากนั้นนะคะให้กด yes ที่ เอฟ สี่ ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะเด้งกลับมาที่หน้าแรกนะคะ เราสามารถนะคะเข้าโปรแกรมไปเก็บค่าพิกัดได้เลยนะคะ โดยกด Enter ค่ะ สำหรับรูปแบบการยิงนะคะ ก็จะมีอยู่สองรูปแบบนะคะ รูปแบบแรกนะคะก็คือกด Mask ที่ เอฟ สี่ นะคะ ถ้าเรายิงปุ่มนี้นะคะ ค่าพิกัด เอ็น อี แซด นะคะ จะขึ้นค้างขึ้นมาให้เรานะคะ แล้วรูปแบบที่สองนะคะ ก็คือแบบ auto ที่ เอฟ สาม นะคะ รูปแบบนี้นะคะ ถ้าเรากดยิงเข้าไปนะคะ ตัวเครื่องนะคะ เขาจะทำการบันทึกข้อมูลให้เราเองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองกันที่รูปแบบแรกก่อนนะคะ ที่ Mask เอฟ สี่ นะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่เราต้องการเก็บค่าพิกัดนะคะ แล้วให้กด Mask ที่ เอฟ สี่ ค่ะ เอช อาร์ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าความสูงของตัวเป้านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เรายิงแบบ non prism นะคะ เราก็จะใส่เป็นศูนย์นะคะ ส่วน พี ที ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นชื่อจุดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราสามารถนะคะ บันทึกข้อมูลได้นะคะ โดยกดที่ เอฟ หนึ่ง อาร์ อี ซี ค่ะ เมื่อเรากดบันทึกแล้วนะคะ ตัวกล้องนะคะ เขาก็จะรันเป็นจุดที่สองมาให้เรานะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่สองได้เลยค่ะ ครั้งนี้นะคะ เราจะใช้การยิงในรูปแบบที่สองนะคะ ก็คือแบบ auto ที่ เอฟ สาม นะคะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องมายังจุดที่สองเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กด auto ที่ เอฟ สาม ได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ ตัวกล้องนะคะ เขาจะทำการบันทึกข้อมูลให้เราแล้วนะคะ แล้วก็จะรันขึ้นมาเป็นจุดที่สามให้เราแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นวิธีการเข้าใช้งานโปรแกรม Coordinate ในเบื้องต้นค่ะ ค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ Accessory อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้นะคะ ที่สาขารังสิตค่ะ ถ้าไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง หก แปด สี่ สี่ หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ค่ะ และยังสามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้านะคะ ในเพจออนไลน์และสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ด้วยค่ะ และคลิปหน้านะคะ หนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ